กองกำลังทหารพม่าและกองกำลังทหารเอกราชคะฉิ่นหรือ KIA ปะทะสู้รบกันดุเดือด ทหารพม่าเสียชีวิต 8 นาย บาดเจ็บ 5 นาย และประเด็นดินถล่มที่เหมืองขุดเพชร ผาก้าน มีผู้สูญหายจำนวนหนึ่ง สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับ ในช่วงบ่ายของวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 วันนี้นะครับ เราก็มีข่าวสารอีก 2 ประเด็นมานำเสนอนะครับ ประเด็นที่เกี่ยวกับกองกำลังทหารพม่าและกองกำลังทหารเอกราชคะฉิ่นหรือ KIA นะครับ ได้ปะทะสู้รบกันค่อนข้างดุเดือดนะครับ ฝ่ายทหารพม่าได้เสียชีวิตถึง 8 นาย แล้วก็บาดเจ็บ 5 นายนะครับ แล้วก็เหตุการณ์ดินถล่มที่เหมืองขุดเพชรที่จังหวัดผาก้านในรัฐคะฉิ่นเหมือนกันนะครับ มีผู้สูญหายแล้วก็มีผู้บาดเจ็บนะครับ ดังนั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกนะครับ ก็คือกองกำลังทหารพม่าและกองกำลังทหารเอกราชคะฉิ่นหรือ KIA ปะทะสู้รบกันดุเดือด ทหารพม่าเสียชีวิต 8 นาย และก็บาดเจ็บ 5 นายนะครับ เมื่อวานวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 ช่วงค่ำเวลา 17 นาฬิกานะครับ หรือว่า 5 โมงเย็น ทางสองฝ่ายกองกำลังทหารพม่าและกองกำลังทหาร KIA นะครับ ได้ปะทะสู้รบกันดุเดือด นานประมาณ 30 นาทีนะครับ ปะทะสู้รบกันที่เขตจังหวัดก๊ดขายภาคเหนือของรัฐฉานอีกแล้วนะครับ ได้ทราบรายงานการสูญเสียว่าฝ่ายทหารพม่าบาดเจ็บ 5 นาย และก็เสียชีวิตถึง 8 นายนะครับ นอกจากนี้เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 ช่วงค่ำเวลา 2 ทุ่มนะครับ 20 นาฬิกา 30 นาที ทางฝ่ายของกองกำลังทหาร KIA นะครับ ได้ยิงโจมตีรถบรรทุกน้ำมันเครื่องบินที่ส่งมาจากประเทศจีนนะครับ เข้ามาทางถนนไฮเวย์ที่อยู่ทิศเหนือของหมู่บ้านน้ำป่าคี จังหวัดก๊ดขายนะครับ จนมีเพลิงไหม้รถบรรทุกน้ำมันเครื่องบินไป 1 คันนะครับ และในวันนี้เองวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 เวลา 11 นาฬิกานะครับ ก่อนเที่ยงเมื่อกี้นี้เองนะครับ ในเขตปกครองของกองพลที่ 27 ที่อยู่ใกล้กับหมู่บ้านมาตานยา จังหวัดม่านจีนั้นนะครับ กองกำลังทหารพม่าได้ใช้เครื่องบินรบสองลำเข้ามาทิ้งระเบิดโจมตีทหาร KIA นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นสดๆร้อนๆไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากว่าทหารพม่านะครับไม่สามารถชนะได้ในทางภาคพื้นดินนะครับ ดังนั้นก็จึงได้ใช้กองทัพอากาศ ทหารกองบินต่างๆนะครับ ก็ได้ใช้เครื่องบินรบจำนวนสองลำเข้ามาปลุกโจมตีช่วยนะครับ แต่ยังไงก็ตามยังไม่สามารถรบชนะหรือว่ายึดฐานของทหาร KIA ได้นะครับ อันนี้เราก็จะเห็นบ่อยครั้งว่า ภาคพื้นดินไม่สามารถชนะได้ก็ใช้ภาคอากาศนะครับ เครื่องบินรบมาช่วยในการโจมตี แต่ก็ไม่ค่อยมีเป็นผลเท่าไหร่ครับ เพราะว่าฐานทัพต่างๆ ที่อยู่บนภูเขาที่เป็นฐานนะครับ ไม่ได้อยู่ใกล้กัน มันเป็นการกระจายกันตามภูเขาอยู่แล้ว ถ้าหากว่าทหารพม่าไปจู่โจมภูเขานี้ที่ฐานนี้นะครับ ทหาร KIA ทุกนายก็จะอยู่ในหลุมหลบภัยอยู่แล้วนะครับ เวลาที่มีการทิ้งระเบิดลงมาก็อาจสถานสะเทือนบ้าง แต่ก็น้อยมากที่จะได้รับบาดเจ็บนะครับ จากเครื่องบิน เพราะว่าทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าต้องเตรียมรับมือในภาคอากาศด้วยนะครับ ตอนนี้ที่จังหวัดม่านจี จังหวัดม่านหมอ และเมืองหมอก 3 จังหวัดนี้นะครับ ทหารพม่าได้ยิงปืนใหญ่ 60 mm ไปทุกทิศทางนะครับ จนไประเบิดโดนบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนที่หมู่บ้านสีฮักนะครับ ได้สูญเสียเป็นจำนวนมากนะครับ พฤติกรรมที่ในการสู้รบที่ทหารพม่ายิงไปทุกทิศทางครับ โดยที่ไม่สนใจว่าทิศทางนั้นจะมีหมู่บ้านของประชาชนหรือเปล่า บ้านเรือนพี่น้องในพื้นที่จะได้รับความเสียหายหรือเปล่า เขาไม่เคยคำนึงถึงนะครับ อย่างเช่นถ้าเขาอยู่ในฐานบัญชาการที่มีปืนใหญ่สามารถยิงระยะไกลได้นะครับ เขาก็จะยิงข้ามหมู่บ้านไป แต่วิสัยของกระสุนหรือว่าวิสัยของจรวดแต่ละลูกมันก็อาจจะมีการหลุดระเบิดโดนบ้านเรือนพี่น้องประชาชนได้นะครับ เพราะว่าหมู่บ้านต่างๆ หรือว่าฐานทัพเหล่านั้นนะครับ ก็เป็นเขตพื้นที่เดียวกัน ดังนั้นก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็พลอยได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ทหารพม่าไม่ค่อยสนใจประชาชนตลอดระยะเวลา 70 ปีที่ผ่านมาที่มีการสู้รบกัน ที่จะทวงคืนรัฐของตัวเองในประเทศเมียนมานะครับ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ว่ามันจะสงบสุขได้อย่างไรนะครับ เพราะว่าในแต่ละรัฐก็มีกองกำลังที่เป็นของรัฐของตัวเอง หรือไม่ก็กองกำลังที่เป็นชาติพันธุ์ของตัวเองนะครับ ดังนั้นเพื่อที่จะเป็นบ้านเมืองสหพันธรัฐ หรือว่าเป็นเอกราชที่สงบสุขอย่างประเทศอื่นๆ นั้นก็ยังไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ยังไม่มีความหวังแต่อย่างใดนะครับ เรื่องนี้ผมเองเป็นคนในประเทศเมียนมาก็กังวลใจอย่างยิ่งนะครับ ว่ามันจะสงบลงได้อย่างไร บ้านเมืองอาจจะสงบเข้าสู่ในการสู้รบในการเมือง แต่กองกำลังทหารที่เป็นกลุ่มติดอาวุธต่างๆ ในแต่ละรัฐในแต่ละชาติพันธุ์ก็ยังสู้รบกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ยากมากที่จะเป็นเอกราช อย่างเช่นในประเทศไทยหรือว่าประเทศอื่นๆนะครับ ที่มีกองทัพทัพเดียวที่เป็นของประเทศของตัวเองนะครับ เพื่อปกป้องประชาชนเพื่อพิทักษ์คนในบ้านเมืองนะครับ ถือว่าสถานการณ์ในเมียนมามันย้อนแย้งกับสถานการณ์บ้านเมืองที่เขาเจริญแล้วอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางกองทัพนะครับ ก็มีกลุ่มกองทัพติดอาวุธกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ 20 กว่ากลุ่มนะครับ ดังนั้นเพื่อที่จะเป็นบ้านเมืองที่เป็นกองทัพเดียว และก็พิทักษ์ปกป้องประเทศเดียวนั้นนะครับ ถือว่ายากมากในประเทศเมียนมานะครับ แต่ยังไงก็ตามเราก็ยังไม่สิ้นหวังเพื่อที่จะในแต่ละรัฐกอบกู้เอกราชของตัวเองนะครับ ก็อาจจะได้เป็นเมืองเอกราชเมือง independent ได้นะครับ นั่นก็ถือว่าเป็นเป้าหมายหลักของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเป็นประเทศเอกราชได้ เป็นประเทศที่ปกครองด้วยชาติพันธุ์ของตัวเอง แล้วก็มีกองกำลังทหารที่ปกป้องรัฐของตัวเองนะครับ คนในพื้นที่ให้ข้อมูลว่าเมื่อวานวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 ช่วงค่ำ 20 นาฬิกาหรือ 2 ทุ่มนะครับ ได้ยินการยิงปืนใหญ่เป็นเวลานานนะครับ ที่ทำการยิงปืนใหญ่นั้นเป็นกองพลที่ 319 ของกองทัพพม่านะครับ กองกำลังทหารพม่าได้ยิงปืนใหญ่ไม่น้อยกว่า 7 ครั้ง และมาตกใส่ที่ไร่นาที่ทำกินของพี่น้องประชาชน และรวมถึงสะพานต่างๆ ที่ชาวบ้านได้ใช้ในการเดินทางสัญจรไปมาก็ได้เสียหายเป็นจำนวนมากนะครับ แต่ก็ยังโชคดีที่พี่น้องชาวบ้านยังไม่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ ในการยิงปืนใหญ่พวกนั้นนะครับ นอกจากนั้นทางทหารพม่าก็ออกไล่ล่าคุณครูหรือว่าคุณหมอต่างๆ ที่เข้าร่วมกับ CDM ที่ออกมาชุมนุมประท้วงต่อการรัฐประหารของทหารพม่านะครับ เมื่อวานนี้วันที่ 17 พฤษภาคม 2564 เวลาช่วงดึก 4 ทุ่มหรือว่า 22 นาฬิกานะครับ กองกำลังทหารพม่าได้เข้าตรวจค้นสอบถามไล่ล่าและจับกุมคุณหมอถึงที่บ้านเลยนะครับ เนื่องจากมีคนแอบส่งข่าวให้ทหารพม่านั่นเองนะครับ ดังนั้นเมื่อคืนนี้ทหารพม่าก็ได้จับกุมคุณหมอและก็คุณครูไปเป็นจำนวนมากนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่มีการสู้รบระหว่างทหารพม่าและก็ทหาร KIA ที่ปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดนะครับ แล้วก็รวมถึงเหตุการณ์ที่ทหารพม่าได้ออกไล่ล่าจับกุมคุณหมอและก็คุณครูที่ร่วมกับ CDM ที่ต่อต้านรัฐประหารของกองทัพพม่านะครับ ข้อมูลประเด็นนี้ได้อ้างอิงมาจาก The 74 Media นะครับ และเรามาต่อกันที่ประเด็นที่ 2 นะครับ ดินถล่มที่เหมืองขุดเพชร จังหวัดผาก้าน มีผู้สูญหายตอนนี้ 1 รายนะครับ ดินถล่มที่เหมืองขุดเพชร หมู่บ้านน้ำหม้อ จังหวัดผาก้าน รัฐคะฉิ่นนะครับ ถล่มลงมาอย่างกระทันหันจนทำให้มีผู้บาดเจ็บและก็สูญหาย 1 คนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมา เวลาช่วงค่ำนะครับ คนในพื้นที่ต่างพากันไปหาเพชรตามหลุมหรือว่าตามเหมืองเพชรต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเป็นรายได้เพื่อมาใช้ในครอบครัว แต่ก็ได้เกิดอุบัติเหตุอย่างกระทันหันนะครับ ดินถล่มโดนชาวบ้าน 8 คน และก็ได้สูญหายไป 1 คนนะครับ คนในพื้นที่ท่านหนึ่งได้ให้ข้อมูลว่าขณะที่ดินถล่มลงมานั้นเป็นช่วงตอนเย็นเวลา 2 ทุ่มหรือ 20 นาฬิกานะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 8 ราย 2 รายบาดเจ็บสาหัส จึงต้องได้นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ นอกจากนั้นก็ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย แล้วก็มีอีก 1 ราย ชื่อนายละวินอายุ 22 ปีได้สูญหายนะครับ จนถึงวันที่ 16 ของอีกวันก็ยังหาไม่เจอนะครับ เมื่อปีที่แล้ว 2563 นะครับ ในฤดูฝนนั้นก็มีชาวบ้านพากันไปขุดหาเพชรนะครับ แต่ก็เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง มีผู้เสียชีวิตราว 100 คนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีผู้บาดเจ็บเป็นจำนวนมาก อันนี้ก็ทางสื่อข่าวสำนักข่าวในประเทศไทยเองก็เคยออกรายงานเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ ข้อมูลประเด็นนี้ได้อ้างอิงมาจากไตฟรีดอมนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นอีก 2 ประเด็นในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ ประเด็นที่ทหารพม่าและทหาร KIA ปะทะสู้รบกันดุเดือดนะครับ ทหารพม่าเสียชีวิต 8 นาย แล้วก็บาดเจ็บ 5 นายนะครับ และก็ประเด็นที่ดินถล่มเหมืองขุดเพชร จังหวัดผาก้านในรัฐคะฉิ่นนะครับ จนทำให้มีผู้สูญหาย 1 คน บาดเจ็บถึง 8 คนนะครับ ดังนั้นเพื่อที่จะไม่พลาดเหตุการณ์ หรือว่าข้อมูลข่าวสารที่มีการอัปเดตในแต่ละวันในแต่ละชั่วโมงนะครับ พี่น้องทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาที่เรามีการอัปคลิป อัปประเด็นใหม่ๆ ลงไป ก็จะได้มีการแจ้งเตือนให้ทุกท่านทราบ เข้ามารับฟังรับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ